TOUCH-EUP ระบบจัดการยานพาหนะแบรนด์ชั้นนำจากไต้หวัน พัฒนาที่ไต้หวันมากกว่า 10 ปี และยังขยายสาขาไปอีกในหลาย ๆ ประเทศ TOUCH-EUP ระบบจัดการยานพาหนะ ระบบใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ช่วยให้คุณสามารถควบคุมยานพาหนะได้อย่างรวดเร็ว ที่จะช่วยลดต้นทุนการใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ 20-30% และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 15-20% นอกจากนี้ TOUCH-EUP ยังมีการจัดการความปลอดภัยในการขับขี่ ให้คุณเข้าใจพฤติกรรมการขับขี่ และสภาวะทางสรีรวิทยาของคนขับ สามารถลดอุบัติเหตุได้ถึง 40% เทคโนโลยี IoT ของ TOUCH-EUP สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ เพิ่มเติมได้ เพื่อช่วยคุณจัดการยานพาหนะและความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบของ TOUCH-EUP จะตรวจสอบและวิเคราะห์ผ่าน AI แก้ปัญหาระยะไกลผ่านระบบ AI ยังมีบริการลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง ที่พร้อมให้บริการคุณเสมอ TOUCH-EUP ยังรับประกันตลอดอายุการใช้งาน เพื่อให้ลูกค้าดำเนินธุรกิจได้อย่างไร้ความกังวล TOUCH-EUP จะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของคุณ ระบบจัดการยานพาหนะแบรนด์ชั้นนำจากไต้หวัน TOUCH-EUP